สี่สามสอง
วันนี้ค่ะจะมาแนะนำเคล็ดลับแป้งที่ด้าชอบพกติดตัวแล้วคือเวลาทำงานอะไรต่างๆนะ ก็จะเอาไว้ touch up หน้าแบบว่าซับหน้าเวลาหน้ามันๆหรือว่าแบบแต่งหน้าคือตัวเดียวจบ นี่ค่ะ นี่เซริเซ่เป็นแป้ง two way นะคะ แล้วก็มีให้เลือกถึง สาม สีเลยนะ แต่ว่าสีที่ด้าใช้อ่ะจะเอาสี ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง อ่ะ ศูนย์หนึ่ง เอาไว้เป็นไฮไลท์เวลาไปแบบซับซับหน้าอะไรแบบนี้หน้าเราจะได้ผ่องๆค่ะ ที่ด้าชอบอ่ะตัวเนี้ยมันเหมือนบำรุงไปด้วย แล้วก็ปกปิดได้ ใครที่หน้ามันนะ ตัวนี้คือคุมมันได้ แล้วก็ใครที่แบบกลัวว่าจะเยิ้มเป็นสังขยาระหว่างวันตัวนี้กันเหงื่อได้นะจ๊ะ คุมมันได้ถึง สิบสอง ชั่วโมง รับรองว่าหน้าเป๊ะกันทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจแนะนำเลยโปรดีมาก ทุกคนตลับละ เก้าสิบเก้า ดีเหลือเกิน ใครที่อยากลองใช้นะ ใครที่เป็นสิวเป็นฝ้ารูขุมขนกว้าง ตัวนี้เบลอรูขุมขนด้วย จัดไปเลยจ้ะ แป้งเซริเซ่นะคะ มี สาม สี เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม ตลับละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ สวยเป๊ะ